วิปแยก 20 ไม่มีแล้วอะ เลือกก่อนค่ะ อะไรดีจ๊ะ ห่อละ 30 เท่าเดิมค่ะ เลือกสีได้เลยนะคะ มีสีส้มกับสีแดงนะคะ เอาโกโก้ไซส์เล็กเพิ่มไข่มุกไหม เป็น 20 บาทพอดีนะ ใช่ปะคะ ของพี่ไมโลไม่เพิ่มอะไรเลยนะคะ วิปครีมแช่เย็นหน่อยค่ะ อันไหนคะ ห่อละ 30 เลยค่ะ
แล้วเอาลูกชิ้นเปล่า
เอาน้ำแดง เอ้ย เอาน้ำ
เอาไป
รอเอาเลยนะโลตัส ของโลตัสได้ยัง พี่เอาอะไรคะ ของพี่ โค้กแช่เย็นเลยนะคะ โค้กแช่เย็นหนึ่ง ของพี่ 25 ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ ด้านนี้เลย ได้ไหมคะ โค้กแช่เย็นหนึ่งเด้อ น้องหอมจังอะค่ะ เป็นชื่อแอปเลยค่ะย่า 65 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ แก้วโค้ก 10 บาทเท่าคุณด้วย
10 บาท น้ำองุ่นผสม
เรากินอยู่แล้ว
40 ใช่ป่ะ ทอน 10 บาท
แล้วรอด้วย
10
กาแฟจ้า 17 บาทค่ะ รอสักครู่นะ พีระมิดไมโลหนึ่ง บีบวิปครีมแก้วนี้ให้น้องหน่อย น้องปวด้านหน้านะ